แม่มันนี่ แอบขึ้นมาดูหน่อยว่าต้นกล้วยเป็นไง น้องจ๋าย่านตกไหม ก็เลยต้องจับต้นมะละกอไว้ก่อน <laughs> ต้นกล้วยใหญ่มาก นี่ต้นมะละกอพ่อ ใช่ไหม อุ้ยพ่อ พ่อเห็นอะไรไหมนะ พ่อน่าจะไม่เห็นเดี๋ยวขยายเข้าไป นั่นเห็นไหมอันวีวีน่ะ เห็นไหมน่ะ เห็นไหมข้างตรงนั้นแหละ เห็นแล้วเนาะ โอ้พ่อทำไมต้นนี้มันต้นใหญ่มากเลย มันมีลูกออกมาด้วยเลย กลมบึกมากเลย โอ้กลมบึกมากเลย เดี๋ยวน้องจ๋าขอขึ้นไปดูก่อนเด้อ เหมือนน้องจ๋าจะไม่กลัวแล้วอะ อยากเดินแล้ว มันดินจะไม่บลุกเข้าไปใช่ไหม เนี่ยพอ ต้นนี้ก็มี นี่ ต้นนี้ เดี๋ยวมองทางนู้นก่อน อุ๊ย นี่ไงต้นนี้ หนึ่งหวี สองหวี สามหวี และก็สี่หวีสุดท้าย นี่ น่าจะใช่ต้นที่พ่อปลูก น้องจ๋าหมายถึงต้นมะละกอนั่นนี่ ใหญ่บุ้ม <coughs> ช่วงนี้พ่อค่อยได้ดูหรือเปล่า นี่น้องจ๋าขอสัมผัสกล้วยหน่อย อุ้ย แก่มากเลยอะ พ่อได้รดน้ำต้นไม้ รดน้ำต้นกล้วยหรือเปล่านี่ทำไมมันเหี่ยวแห้งขนาดนี้